อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นะมาลงแรงต่อเนื่องกันเช่นเคยนะวันนี้มาเจอกับ Division สี่นะครับ ค่าพลังทีม สองพันเก้าร้อย ถ้วนนะครับ เฮ้ยทำไมค่าพลังทีมเขาน้อยแปลกๆนะไม่ธรรมดาแน่ๆของเราก็ไม่ได้แผนเดิมว่า สี่ สอง หนึ่ง สาม Quick Counter นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็โอเค ฟิตกันทุกตัวนะครับนักเตะเรา ลูกรักนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าเป้ายังเป็นเอ็มบัปเป้อยู่นะยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นวิกเตอร์โอชิเมนนะครับไม่ได้เตรียมมาด้วยนะครับ หลังจากที่โดนใบแดงไป คู่แข่งมาในแผน สาม สอง สาม สอง Quick Counter นะเฮ้ยถามจริง เป็นแบบว่าทีมแบบ นักเตะฟรีนะครับสายฟรีแน่นอนอ่ะคนนี้ เพิ่งมาเล่นเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันครับ มีสองอย่างนะครับเพิ่งมาเล่นกับเก่งมากๆนะ <laughs> เลยเอาทีมแบบนี้มาเล่นนะ ทีมแบบ base player นะครับทุกคนแล้วก็การ์ดแจกฟรีซะส่วนใหญ่ บางตัวก็ยังอัพยังอัพไม่เต็มเลเวลนะครับทุกคนนะ ไปโอ้แต่เจอทีมแบบนี้นี่น่ากลัวกว่า ทีมปกติของคนทั่วไปนะทุกคนนะเพราะเราไม่รู้ไงเขา
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ว่าเขาจะโหด จัดๆแค่ไหนนะ ก็เกมเริ่มนะครับเป็นคู่แข่งได้เคลียร์ก่อนนะครับทีม อัลนาเซอร์นะฮะโอ้ เจออย่างนี้แล้วผม ใจแป้วอ่ะ <laughs> แบบลุ้นอะว่าเขาจะมารูปแบบไหนนะแล้วเอ้าเฮ้ยอ้าวโหยิงยังติดติดเซฟกูตัวนะครับยิงไปตรงตัว นั่นไงนั่นไง มีโอกาสมาแล้วโอ้โห เฮ้ยทำไมเราดักไม่ได้เมื่อสักครู่พลาดนะ เนม่านะครับอยู่ที่บอลได้เปิดมุม เนม่าจูเนียร์ขอมาเอ้านี่ไงเป็นยังไงล่ะมาควินยอส เรียบร้อยเลยไหมล่ะ ยังไม่ต้องทำอะไรเลยเรียบร้อย <laughs> โดนนำก่อน บอกแล้วว่าทีมนี้มันไม่ธรรมดาทุกคน อาร์เตอร์โกคูครับมาที่คัวดาโด มาที่วาราน เขาบีบบอลไวมากเลยนะเนมาโคครับออกมา ที่ควิชชาครับควิชชาแทงทะลุช่องสวยงามที่เอเดกาดแล้วโอ้โหไม่ทันนะครับ ผู้รักษาประตูแบบอ่านเกมดีมากเลย วารานนะครับมงเคลียร์ โอเค มาที่ฟันได้เก็บบอลได้นะครับ เอาตายหาแล้วอย่างนี้และเนม่ามาเองปาดมาซาฟีซาลีเรียบร้อยสองศูนย์โอ้โห เป็นยังไงล่ะทุกคน ก็เกินไปเจ้านาย <laughs> โหดจัด มาที่เอเดกานะครับ เดมาโคนะครับ เดมาโคแทงมาที่เอเดกา เอเดกาโอ้โหเสียบอลนะครับไม่ได้นะลูกนี้แล้วเอาแล้วเนม่าจ่ายไม่ดีฝากมาที่เอ็มบัปเป้แทงทะลุช่องมาที่เดกาแลยิงโอ้โหไม่ได้การจะยิงหักข้อนะครับ เออสวยงามนะครับเปิดเกมลุกสู้เลยนะของเรา เริ่มไม่ไหวแล้วเจอโอ้โหโดนนำสองลูกว่ะโคตรไวด้วย แล้วมาแล้วครับอาร์เตอร์โกคูนะครับโล่งๆแล้วหยอดลูกนี้เอ็มบัปเป้เอาให้นะครับหนึ่งประตูต่อสองไล่มาแล้วครับ โอ้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยเว้ย โอ้ถ้าจบครึ่งแรกยังตีเสมอไม่ได้นี่ ปวดกระบาลเลยนะ <laughs> ลงมาดักลูกเขี่ยอ่ายังดักได้นะอาร์เตอร์โกคู มาที่เอเดกาด ออกมาที่คิชชาวันทูครับมาที่เดมาโคมีพื้นที่จะลองคอร์สโค้งๆหรือเปล่าแล้วออกมาที่คิชชาโอ้โห คิชชาวิ่งช้าไปหน่อยนะครับ อือเอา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 ประคองหน่อยประคองหน่อย โอ้ ฟันได้ ออกมาที่เดมาโคครับ เดมาโคเอ้าเฮ้ยยังได้นะครับปาที่เอเดกาดวันทูสวยๆแล้วแทงทะลุช่องมาที่เอเดกาดคอร์สมาเรียบร้อยไหมเอ็มบัปเป้มงยังเข้านะผู้รักษาประตูไม่เซฟเลยเว้ย เรียบร้อยสองสองโอ้ เออให้มันได้อย่างนี้ดิโอ้โหมาตั้งตั้งเกมกันใหม่เลย โอ้อย่างเซ็ง อ่ะเก็บได้ครับเดมาโคครับออกมาที่คิชชา คิชชาแทงนี่ครับมาที่เอเดกาดเอเดกาดมีความเร็วมากกว่านะครับค่าพลังเยอะกว่าไป เอเดกาดครับไม่ได้นะครับคืนมาที่คิชชาปาดออกมาที่อาร์เตอร์โกคูวันทูเดมาโคเด้งมาแล้วกอดมาเรียบร้อยสามสองเออมันต้องอย่างนี้คืนฟอร์มหน่อยลูกพี่ เออ ขึ้นนำแล้วนะครับ Wanted อ่ะลงมาครับดักที่เด็ดลูกเขี่ยก็เขาก็ไม่ผ่านนะครับ ที่เดเคเตแล ฝากโรดี้ครับโอ้โหโรดี้ จ่ายไม่ดีนะนักเตะไม่ได้วิ่งเติมขึ้นสุดนะครับ กัวดาโดดักไม่ได้นะครับคาปาลิก ซาเน่ออกมาวาลานเก็บกินนะครับใจเย็นไอ้สอง ตีโบกูตัวเออโอ้โหเล่นน่ากลัวมาก ฟันได้ครับแทงทะลุช่องมา เดมาโคได้บอลหนึ่งคิชชา คิชชาเห็นเพื่อนนะครับฝากที่เอเดกาด วันทูครับโอ้โหสวยงามมาที่มาตินเอเดกาดเอเดกาดแทงทะลุช่องมาเอ็มบัปเป้เข้าฮอตเรียบร้อยสี่สอง โอ้ยมันต้องแบบนี้เออ โอ้โห โดนนำตั้งแต่ต้นเกมอย่างเซ็ง เอเดกาดคอร์สเท้าซ้ายนะครับปาดไปสวยงาม ลงมาเหมือนเดิมครับ ดักที่ลูกเขี่ยแล้วอย่าประมาทนะครับ ขนาดครึ่งแรกไม่ได้ประมาทนะ เอามาดักแล้วมันยังดักไม่ได้อะ งงเหมือนกัน กัวดาโดครับ ตรงกลางมีนะครับ เดเคเตแลตรงกลางก็มี ยังไม่ให้ครับ
There will be three minutes added time.
ฝากมาลูกนี้ สวยงามมาที่เอ็มบัปเป้ได้ยิงยังติดบล็อก โอ้ยังได้หรือเปล่า เดเคเตแลยังได้ครับ เก็บบอล เดเคเตแลครับ แล้วยังไง คือโอ้โห ปาดเขา เอ้า แต่ยังได้ คริชา ปาดมา อาร์เตอร์คูเรียบร้อย ยกมานะครับ ไม่ได้ปาด ห้าประตูต่อสองนะ เฮ้ย ประตูเขาไม่ได้ เขาไม่เซฟเลยนะ เจอลูกแบบ เขาไม่เซฟอะ เออ เรียบร้อยครับ จบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อสองครับ Wanted ใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยนะ น่าจะไม่มีข้อผิดพลาดอะไรแล้ว เออ ต้องแบบนี้
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
เปลี่ยนตัวสำรองกันหน่อยนะครับ มา จัดไป จัดไปวัยรุ่น คู่แข่งก็ สามสองสามสอง เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย ผู้รักษาประตูเป็นใคร ยานซอมเมอร์หรือใคร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไปลุย ครึ่งหลังนะฮะ
Substitution on the field. Number fourteen,
เอ็มบัปเป้ครับอยู่ที่บอล
Sane.
มาที่เอเดกาด
Number eleven,
มาที่เดมาโค
Neymar. Coming on the field,
ฝากที่เคียซ่า อืม ไม่ถึงนะฮะ
number eighteen,
แล้วเขาจะปาดเร็วลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะ
Renan Lodi. Number ten,
อ่าฮะ เหลี่ยมบอลยังดีครับ
Messi.
บัปเป้ แล้วแทงทะลุช่องมาสวยๆ
Substitution.
เคียซ่ามาเองแล้วปั่นโค้งๆเรียบร้อย หกประตูนะครับ วู้ลงมาดักเหมือนเดิมครับที่เดลูเคีย แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ใจสู้มากนะ โรดี้ครับ ออกมาที่เดมาโค เอเดกาดแทงทะลุช่องสวยงามครับ เคียซ่า แทงมาที่เอเดกาด เอเดกาดจะไปเองครับ เอเดกาดผิว ผิวมาที่เดมาโค มาที่เดเคเตแล เดเคเตแลจะ โอ้โห นักเตะเขาซ้อนกันดีนะ เข้า เข้าสองคนเลย ที่เดมาโคครับ ที่เคียซ่า วันทู สวยงามหลุดแล้วไม่ให้ครับ ให้เดเคเตแล เอ้า ล้ำหน้าเหรอ น่าจะเป็นลูกล้ำหน้านะ นิดเดียวเอง ผู้รักษาประตู คาเนเซชิก คาเนเซชีนะ เอริกาด ออกมา เคียซ่าครับ เคียซ่าเห็นรอเพื่อนเติมนะ แทงมาที่มาตินเอริกาดสุดเส้นครับ แล้ว อืม แล้วหยอดมาลูกนี้
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
โอ้ โหได้โฟแต่ยังไม่เข้านะครับเป็น ลูกเซฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ๋อโมงออกไปเองนะครับ แล้วมงสู้หน่อยโรดี้ครับ ออกมาโซฮึมินครับ เพื่อนเติม แทงทะลุช่องมาที่เดเกตแลไม่ถึงบอลนะครับมาคินยอสเฮ้ย เกือบดักได้นะ เออโรดี้ดักได้นะฮะ ออกมาเดเคตแลโซฮึมิน โซฮึมินเพื่อนเติมครับวันทูสวยงามที่โคเดโดปาดมาที่เดเคตแลเดเคตแลจะไปเอง โอ้โห ไม่ได้นะครับเขาดักดี เก็บแถวสองได้ โรดี้ออกมาที่เอเดกาดเอเดกาดหาเพื่อนครับ แล้วหยอดมาเดมาโคแตะบอลแล้ว ยกขึ้นมาเรียบร้อยเจ็ดประตูนะครับโอ้โหเท้าซ้ายช่างทองจริงๆว่ะทุกคนเดมาโค เนี่ยเอเดกาดยกไปเดมาโคเติมสวยจัดอ๋อแล้วมาอีกแล้วครับคู่แข่งจะเล่นที่เด็ดลูกเขี่ยไม่ได้แล้วนะครับโซฮึมินครับออกมาที่เดมาโค เดมาโคคืนมาเวอร์จิลฟันไดออกมาที่ลาเฟลวาราน มันจ่ายไม่ได้นะด้านล่างโดนประกบนะครับจาก minimap นะทุกคนนะ ใจเย็นมาที่เดมาโคครับ ออกมาเคียซ่าครับเคียซ่าฝากมาที่มาตินเอเดกาดโอ้โหไปไวกว่านะครับแล้วจะปาดลูกนี้ก็ไม่ได้นะ เอายังไงลูกนี้อ่ะโอเดกาดเก็บได้อีกทีนึงนะครับ มาตินเอเดกาดนะครับจุดเส้นแล้วคอร์สมาเอ้าเอ้าเอาผู้รักษาประตู <laughs> โอเดกาดเขาคอร์สไม่แม่นนะลูกนี้แต่ผู้รักษาประตูเซฟได้ วารานมงตั้งมาที่ดิมาโคครับวันทูฟันได้ให้ดิมาโคแล้วถึงหรือเปล่า เอาถึงอยู่ ราเฟลเวก้าออกมาก็ไม่ผ่านฟันได้เขาเก็บกิน ฟันได้ออกมาก็ยังติดบล็อกนะครับ แล้วไม่ผ่านวารานอีกแล้วนะ โรดี้ออกมา สวยงามครับโซฮมินโซเอ้าผิวหนีได้ครับโซฮมินแทงทะลุช่องมาที่เดเกตแลเดเกตแลครับเอ้าเฮ้ยนักเตะเอ้ยคู่แข่งยังไงเนี่ยแล้วยิงไกลเรียบร้อย ผู้รักษาประตูวิ่งออกมานะเออแต่เขาก็ก็ไม่ได้กดยอมแพ้นะครับเข้าใจสู้มากๆนะทุกคนนะอืมอีกสามนาทีครับจบครึ่งเวลาหลังราฟาเอลเวก้าครับแทงทะลุช่องมาสวยงามคามาลิกปาดเข้ากลาง ก็ยังไม่ผ่านโรดี้ครับแต่ที่จะดักบอลหน่อยใจเย็นเนี่ยสองออกมาที่กูตัว
Added minutes has been indicated.
มาที่โรดี้ครับโรดี้ฝากเอ้ยนั่นไงดู minimap มาแต่มันไม่ทันแล้วอ่ะยังยังติดวารานครับมาที่โรดี้โรดี้อ่าจบไปแล้วนะครับด้วยสกอร์แปดประตูต่อสองครับเป็น Wanted Channel เอาชนะไปได้นะก็แต่ยังขึ้นดิวิชั่นสามไม่ได้นะครับเพราะว่าขาดอีกแต้มหนึ่งเนาะ